สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกมฮอนนะฮะ ในโหมด normal นะครับ กับ Hero Deadwood นะ เป็น Deadwood เลนกลางนะครับ จะตายให้ได้เลย ถ้าผมปาจังหวะที่ติดรถเกาะอยู่อะติด skill หนึ่งอยู่อะน่าจะตายนะ แต่มัน cooldown อยู่ไง ตัด rune แป๊บ ตายละ ไม่หันกลับไปมองด้วยเป็นไง กูแอคเลย ใครไม่อยู่วะ โทษทีเดี๋ยวผมรีบ โค้ดมาร์น่าจะดีนะเกมนี้ สวย ไม่เป็นไร แลกกันไป ในโวหายวะ เดี๋ยวไปตัดเองก็ได้ ทันอยู่ ผมว่าเดี๋ยวตบแล้วก็ค่อยแท็บดีกว่า เอาชัวร์เลย เพราะว่าระยะอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแบบแท็บแล้วค่อยตบ ตบก่อนค่อยแท็บดีกว่า งั้นก็ตาย
เอานะปั๊มนะเครื่องหกอะ
เอาดิโดดสวน อะไรกลัวอะไรนี่
เดโวซ้อนเหรอ วิ่งเลยแล้วกัน ไปแล้ว
ได้เนี่ย
เล่นได้เล่นได้มามา
มานาไม่มีเล่นเลย
เอ้ยบนเดี๋ยวขอตัดเอง
Souls won't be able to run away now.
One of your structures is under attack.
Illusion อ่ะมันลด cooldown อยู่แล้ว ผมชอบ rune แบบนี้ ซื้อวอนแบบ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. One of your structures is under attack.
ระวัง
Nemesis.
ทำมือโยนกัน
เฟดต้อง วาร์ปช่วยล้างด้วย
เฮ้ยเหี้ย
โอเค
ดีแม่งไม่รักกูเลยเหี้ยงอนแน่ควาย
รุนบนยับยับ พี่เดเรารวยอยู่อะ เดี๋ยวหาย
ศัตรูหายไป
เดวเวลห้า น่าจะเกมไวนะครับทุกคน บอกไว้ก่อน มีวอน น่าจะมีวอนตรงเนี้ย
กูน่าจะหวาดตรงนี้มากกว่า
อืม
หัว
หวานตรงไหนก็แก้เฮีย ตัง อยู่บน เอดีโว
เดวเวลห้าอยู่เลย ยืนกลางแทนไปแล้วเว็บคลิปเลย อย่าไปตบโซ่ขอตบโซ่หน่อย เนี่ยน่าจะเข้าฟาร์มตรงนี้ กลางคืนด้วย
Serial killer.
พี่เดียมาหน่อยเฮ้ย
พี เคนะว่าต้นไม้อ่ะ
ดีโวกูไม่สนโลกเลยเฮีย เอ้ยใช่
อะไรนะ
พี่ดีเฮีย
Ultimate Warrior. Massacre.
โดนคำสาปดูตาย ยังไงก็ต้องบิงอ่ะบิงคาถาฟ้าผมน่าจะเล่นแค่นั้นแหละน่าจะจบละ
ท่านอนเหมือนกันเลยเพื่อนเฮีย แต่มึงเสียชีวิตนะกูไม่ได้เสีย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> คุยเลย
ไม่มีตบ
One of your structures is under attack.
ตบช่วงแรกคูลดาวน์มันนาน
โจมตี
อืมเรียบร้อย
Legendary.
ไอ้เหี้ยเดวไม่ตายเฉย เหี้ย
One of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่รู้กูตัดป่าอย่างเดียว
ไม่มีวับ
Onslaught.
ไม่เป็นไร
มีวาร์ปแต่ลงไปช่วยอะไรไม่ได้อะไอ้เหี้ยมันน้ำหมด
ไอ้เหี้ยสิบห้าเขาคอนหมดแล้วมั้งกูไม่ได้เฉิดฉายแล้วมั้งไอเดโว
ตีคองนี่เพื่อนออกดูดเลือดตีคองเลย โอเคทุกคนนะอธิบาย skill กันนะครับ skill หนึ่งของ Deadwood จะเป็นการ tap นะ ก็คือมันจะล็อกเป้าหมายนะครับตึงเป้าหมายไว้แล้วก็ทำ damage กายภาพแถมลดเกราะนะครับ skill สองเป็น skill กดนะเวลาเรากดมันจะหยิบขอนไม้ขึ้นมานะขอนไม้จะบวกพลังโจมตีให้เรานะครับโจมตีได้สูงสุดสี่ครั้งนะหรือเราจะเลือกใช้ปลาก็ได้นะมันจะทำ damage แล้วทำให้ติด stun นะครับ skill สามเป็น skill กดเหมือนกันนะครับเวลาเรากดแล้วเราวิ่งผ่านต้นไม้ครับเราจะได้ buff นะครับ slow ความเร็วในการเคลื่อนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพวก debuff พวกอะไรนี้จะคือแบบไม่มีประโยชน์กับเราเราวิ่งผ่านต้นไม้นี่คือเราวิ่งปรือเหมือน rune haste เลยนะ ulti ก็คือตบนะครับนี่คือทำ damage บวกค่า strength ของเป้าหมายนะครับยิ่ง strength ของเป้าหมายเยอะนะครับเรายิ่งตบแรงขึ้น แล้วเราก็จะได้ strength ตรงนั้นมาด้วยนะครับมาเพิ่มให้ตัวเราเองนะ
เยอะเยอะ
เหี้ย
จะไปว่ากูลงไปอยู่
เฮ้ยเหี้ย
ปล่อยว่ากูมาอยู่
One of your structures is under attack.
โอ้ยน้อง
อะไรวะ
ไม่น่ายอมถ้าน่าจะสู้ต่ออยู่
One of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ผมจะดีนายนะ
หลุดบนเพื่อนเหี้ย
มันน่าจะตัดไปแล้วล่ะ ช่างมัน
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
น่าจะมีวอร์ดไปแล้ว
เข้าปะทะตรงนี้ ระวัง
Massacre!
ลืมดีนายว่ะ
One of your structures is under attack.
The Legion have
Destroyed a Hellborn tower.
ผมกำลังคิดอยู่ว่าระหว่างกระทาฟ้ากับเดมอนิกจะเอาอะไรก่อนดี ทาฟ้าจะทำให้อันติเรา cooldown เร็วขึ้น แล้วสถานะ strength ที่เราขโมยมาก็จะอยู่นานขึ้น งั้นก็เดี๋ยวคาถาฟ้าแล้วกัน จริงๆเฟดก็ทำแหละ แต่ว่าผมก็อยากออกมา
ขอก่อนได้ไหมจะได้ พี เค
มันกด S ไม่ทันจริงๆเหรอวะ เหลือจะเชื่อ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อยู่ล่างเยอะตีคองไม่ได้ตีคองไม่ได้
จะช่วยยังไงดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้ามาเมื่อกี้ขนาดนั้นก็ตายคือผมเห็นอยู่แล้วแหละยังไงก็ต้องมาแต่ว่าหิวคีปอะ ไอ้ที่คีป ตามหากระทาฟ้าแล้ว ขาดอยู่ประมาณสองพัน
มีของนะเว้ยมาที่เดี๋ยวล่อให้ให้ล่อ
กลางสาม
Smackdown.
มาอยู่อะ
พี่เดกูนี่ก็ฟาร์มอย่างเดียวเลย
<laughs> ไม่เข้า
อะไร ชาร์จแล้ววิ่งไปฟาร์มอะไร
ไม่มีตบ มีตบผมอาจจะเล่น เล่นล่างอะนะตะเกีย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ่ะ จี จี ว่ะ